สิบสองถึงยี่สิบสี่เตรียมตัวนะคะ สิบสองถึงยี่สิบสี่ครบนะ ห้าถึงสามหกเดินมาเลยค่ะ อ่ายืนรอยืนรอ
อันที่สอง โอเคค่ะอ่าต่อเลยลูกเข้าอันที่สอง โอเคค่ะเชิญค่ะ อันแรกนะคะ อันที่สองลูกไปเลยต่อแถวไว้เลยโอเคค่ะ อันที่สอง โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเราควรขอถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ
ใครที่ถ่ายรูปแล้วให้ไปรอข้างหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเรา
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่ถ่ายเสร็จแล้วออกไปรอข้างหน้า
โอเคค่ะ อ่าโอเคค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วอันที่หนึ่งค่ะ อันที่สองจ้า โอเคโอเคค่ะต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงคะวันนี้ Meet and Greet กับลำซิ่งซิงเกอร์
ครับ
แววดาว
ครับผมน่ารักมาก
สนุกมากสนุกมาก
คือตอนแรกเราไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ครับ คือคือแบบเราก็แบบไม่ตั้งความหวังมาก แต่พอมาดูปุ๊บเนี่ยโอ้โหฮาฮาครับผมแล้วก็ได้ได้แบบว่าได้หลายหลายช็อตมากที่แบบรู้สึกว่าประทับใจอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่โอปอขโมยซีนเก่งมาก <laughs> ครับผม
ค่ะน้องฤทธิ์ล่ะคะตลกค่ะชอบชอบฉากไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบมากครับชอบฉากที่พี่โอปอเดินชนเสาแล้วสมองเสื่อม
เล่นจริงมากอ่ะคือเล่นแบบ เล่นเก่งอะครับคือถึงแม้ว่าจะรู้ว่าจะเล่นหลายรอบแล้วแต่ว่าเขาเหมือนแบบเออเขาตกใจจริงอะตกใจที่แบบแล้วก็ปัง
ไม่แต่จริงๆตัวเองไม่รู้ว่าแต่ละรอบเขาเล่นไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ใช่
ใช่ป่ะ
คือไม่รู้ไม่รู้ว่ารอบอื่นเป็นยังไงแต่รู้แค่ว่ารอบนี้มันมากแล้วก็คนดูแบบ
อ๋อเหรอ
enjoy มากเนาะคนดูแบบว่ากรี๊ดดังมากปรบมือ
ใช่ครับ
เออ
ดังมากรอบนี้ใช่ฮะ
ค่ะโดยเฉพาะแฟนคลับริทกับกันวันนี้ทำไมเยอะขนาดนี้ไปจ้างจากไหนมาคะ
ก็
ก็คงนานๆทีจะเจอกันเนาะก็เลยคงเขาคงคิดถึงอะครับ
เออเออ นี่ยังสอบเสร็จกลับมา
อ่า
ใช่ใช่ฮะ
ทำได้ป่ะ
ระดับนี้แล้ว
โอ้โห อะไรนะพี่ฤทธิ์สอบ
รอบนี้เรียนเรื่อง
ดับดับดัม
เปล่าครับเรียนเรื่อง จี ไอ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารครับ
จีไอ ที่เป็นทหารที่อเมริกาป่ะ
ไม่ใช่ gastrointestinal
อ๋อ
ครับ
ครับผม
โอเคเนาะสอบได้
ครับ ครับ โอเคครับก็ปวดหัวเหมือนกันแต่ก็ผ่านมาแล้วก็โอเคครับ
ค่ะซึ่งถ้ายังจำกันได้สมัยอยู่บ้านตัวเองก็มีบ้านคู่
ฮะ ใช่
ใช่ครับ
กันริทกันริท
มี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 เหมือนกัน
กันริททุกวันนี้ยังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่ใช่ครับ
โอ้แล้วมันจิ้นกันตรงไหนคะส่วนสูง
เอ้า
ไม่หรอกครับควรจะเป็นแบบ
ไม่ใช่ ไม่คือจริงๆพวกเราอยู่ด้วยกันอะเนาะ
ค่ะ
มันก็มันก็ต้องมี moment มี part อะไรที่มันแบบว่า
ดราม่า
พวกเราไม่ใช่ไม่ใช่คือพวกเราอยู่กันแบบสนิทกันจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
ก็คือเล่นกันอะไรกันก็แบบไม่ได้ไม่ได้กักไม่ได้อะไรเนาะแล้วก็คนคนทุกคนที่ดูก็คงเห็นความความรักของพวกเราความที่แบบสนิทกันของพวกเรา
อ่า
อ่าค่ะ
ครับผมใช่
การรักน้องฤทธิ์ไหมคะ
ก็เพื่อนกันอายุเท่ากัน
เอาเหรอ
เฉยๆครับเฉย
ลิศเป็นอายุเยอะกว่ากันนะ
จริงเหรอ
ลิศอายุเยอะเยอะเดือนกว่า
ผมหน้าผมหน้าแก่ครับผม ไม่หรอกผมเล่นแบบละครเยอะไง
เออ
เออเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เข้มไงพี่กันดูเข้ม
กันดู
ครับ
กันดูมากเป็นผู้ใหญ่กว่า
อ๋อ
แต่จริงๆลิศเป็นพี่เดือน
คือจริงๆแล้ว
ใช่เป็นพี่เดือน
ลิศ เป็นปัญญาอ่อนครับผม คือคือ
กันกัน
สมองไม่ไป
กันไม่ใช่พี่โอปอลในเรื่องเออ
อ๋อติดมาติดมาโทษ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 
ติดมา
แต่พูดถึงลำซิ่งซิงเกิลพรุ่งนี้ก็รอบสุดท้าย
ครับครับ
รอบสุดท้ายแล้วจะจะโปรโมทให้มันดูก็คง
แล้วเนาะเอออยากให้มาดู
ถ้าเป็นตัวการเล่นเนี่ยโหใจหายแน่
ไม่ทันแล้ว ทำไม
ก็คือเราเล่นมาหลายรอบไงถ้าเป็นตัวการเล่นจะใจหายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อช่วงนี้จะเป็นช่วงใจหายที่กำลังจะได้
คนที่ดูเนี่ยต้องรีบมาครับเพราะว่าเพราะว่าเออแน่นอนยังนี้
ไม่แต่เทปออกไปเนี่ยไม่รู้เขาเลิกฉายยังไง
พรุ่งนี้เข้าฉายพรุ่งนี้ตอนเช้าเลย
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เออเช้า
เออฉายฉาย ละครเวทีละครเวทีไม่ใช่ภาพยนตร์
เขาเล่นพรุ่งนี้
เออเออ
เขาก็ได้มาดูตอนเย็นไง
หมายถึงว่ารายการเนี้ยรายการนี้ฉายพรุ่งนี้
อ๋อ
พรุ่งนี้เช้า
อืมได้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 
รายการฉายพรุ่งนี้ปุ๊บ ตอนบ่ายไปซื้อ
ตอนบ่ายรีบมาซื้อเลยเพราะว่ารอบสุดท้ายแล้ว
ใช่ ค่ะ
ใช่ฮะ
พูดถึงงานสองคนนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานร่วมกันอีก
โอ้ยอย่ามีเลยครับ
กันไหมกันรักรักเพื่อนรักเพื่อนนิดนึง
อ๋อมี มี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 
กล้องกล้องถ่ายอยู่ต้องแสดงเดี๋ยวรับหลังเราค่อยเราค่อยเกลียดกันก็ได้เออ
โทษโทษครับ ครับครับ
เรื่องจริงมาคะที่ไปตีกันที่ภูเก็ตอะค่ะ
ไม่ใช่
ผมก็ตีกันทุกอย่างครับไม่ใช่เฉพาะที่ภูเก็ตครับ
ตีกันทุกวันนะฮะ
อ่า
ก็คืออยู่ด้วยกันปกติพวกฤทธิ์อยู่ด้วยกันไม่ค่อยคุยกันดี
เอาเหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบว่าหาเรื่องแบบกัดกันกัดกันมากกว่า
จนโกรธกันงอน
มันก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรกันหรอก
ไม่คือมันเป็น subtext ข้างในครับคือข้างนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราแสดงออกมาแบบเกลียดกันแต่ subtext เนี่ย
เกลียดกันจริงๆ
I love you เอ้าลิศ
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไมต้องทำหน้างั้นน่ะ
มันไม่ใช่เหมือนกันมันไม่ใช่
ลิศลิศลิศ คือไม่ต้องทำหน้าเขินขนาดลิศ ดูดินี่ครับ
หน้าไม่ลีนออก
เวลาผมพูดอะไรที่เป็นที่เป็นเรื่องที่แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
sensitive อ่ะเขาจะเป็นคน sensitive มาก
อ่า
เรื่องความรักหรือเรื่องอะไรที่แบบเป็นความรักของของเราสามคนเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
เขาจะรับเร็วมากเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เจอพวกเรา
อ๋อคิดถึงเนาะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ค่ะแต่ว่าวันจันทร์เดี๋ยวก็ไปงานบวชพี่โน่ก่อนเนาะสองหนุ่ม
ฮะ ใช่ครับ
อยู่กันมา
ก็เห็นบอกว่ากันก็จะบวชด้วยเลยครับเพราะว่าบาปเยอะนิดนึง
ครับผม ขอบคุณมากมากครับลิศครับผม เอ้าลิศ
ไม่ใช่อะไร
ลิศไม่บวชด้วยเหรอ พอๆกันเลยนะ
ไม่ไม่เดี๋ยว
อ๋อเรียน
ไม่เดี๋ยววัดเดียวกันเดี๋ยววัดแตกไม่ดีไม่ดีครับ
อ๋อแต่ว่าแต่ ครับ แต่ว่าไปแน่นอน
ไม่สาระมากแต่ได้ข่าวว่าพี่โนจะให้สองคนเป็นต้นเสียงโหยโหยยิ้ว
เฮ้ยผมโหคนเดียวพอครับ
อ้าว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบพาโห่เพี้ยนฮะ
คือ ครับเดี๋ยวเขารับหิ้วแล้วเขารับหิ้วไม่ได้
เดี๋ยวกันเอางี้ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเป็นเมโลดี้กันเป็นลายประสานตอนโห่
หนึ่งสองสาม
โห
ครับเออช่างมันเถอะ
งัดคีย์งัดคีย์กันนิดนึง
คนบ้าอะไรโหยมีลายประสาน พอแล้วครับ
เอาไว้ว่าวันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบหกตัวเองมีงานเนาะ
สงสารพี่โน่
มี featuring night on the beach นะครับ
ค่ะ
ขอสำเนียงอีกทีครับ
featuring night on the beach ในเรื่องเขามีแบบเอ้ยขอโทษครับไม่พังหรือเปล่า
ครับเป็นคอนเสิร์ตที่เรียกได้ว่ามีการ featuring ของศิลปินมากที่สุดครับผม
ค่ะ
เราเราได้ featuring กันไหม
ได้ได้ featuring ในการร้องเพลง
เฮ้ย อ๋อ
ครับผม
มีอย่างอื่นเหรอที่จะเล่น
มันจะมีการทอล์กโชว์ด้วยไงคือหลายๆคนคิดว่าจะไป
อ่า
talk หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ต้องรอลุ้นครับ
เนาะ
ใช่ครับก็อยากบอกว่าน่าสนุกนะครับเพราะว่านอกจากเล่นกับกันจะได้
ค่ะ ค่ะ
featuring กันแล้วนะครับยังได้
เออ
featuring กันกับคนอื่นอีกด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับไม่ได้ไม่ได้แบบ featuring กันเองแค่สองคน
อย่างฤทธิ์มีใครอีกที่
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
featuring เฮ้ยเขาบอกได้แล้วฤทธิ์
มันเป็นความลับอยู่จริงเราต้องไปรอลุ้นบนเวทีคือคนที่บอกได้ตอนนี้คือกันคนเดียวที่แบบจะ
จริงไหม
featuring กัน
อ่า
อ่าฮะ
ฮะ
อ่านั่นแหละครับ
อืม
ผมบอกไปหมดแล้ว
เอาเหรออากับใครบ้าง
ก็มีกับพี่จิ๋วครับมี featuring กับพี่จิ๋วครับเพราะว่าทางทางทีมงานเขาบอกให้โปรโมทเลยเพราะว่าคนจะได้ซื้อบัตรเยอะๆ
อ๋อ อ๋อ
วันที่สิบหกไงบัตร
นะครับผม
คือของลิศเขาบอกว่าน้องลิศอย่าบอกนะอย่าบอกใครไปเด็ดขาดว่า
ใช่
featuring กับใครบ้าง
เพราะว่า
เดี๋ยวคนไม่ไปดู
พี่หลี
ดูดิ เอาเป็นว่ารับรองว่า
หาซื้อบัตรหาซื้อบัตร
เคลียร์เลย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
รับรองว่าใครที่ไปดูเนี่ย
ค่ะ
ต้องประทับใจกับมาแน่นอน
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
อืม
แล้ววันนี้ก็จะได้ Meet and Greet กับแฟนคลับด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
เย่กัน Meet Greet กัน
ฮะ
กี่คนนะ
วันนี้สี่ร้อยกว่าคนครับเยอะมาก
ก็น่าจะเสร็จประมาณตีสามครับถ่ายรูปทีละคน
ฮะ ที่สาม
สู้นะ
สู้สู้สู้อยู่ด้วยกันปะล่ะ
โอเค นะนานๆที่
ฮะ
อยู่ด้วยกันปะ เอาพูดเลยพูดออกพูดออกรายการเลย
พูดออกรายการไปแล้วแล้วก็เก็บภาพหลังหลังจากคนกลับหมดแล้ว
อ่า
เอาสิเออ นี่แหละ
เฮ้ยยุยุขึ้นยุขึ้นใช้ได้
โอเค ยกขึ้นยกขึ้น ครับผมก็ทางรายการ
ครับ
TV POOL นะครับ
ทำไมคะ
ดูไว้นะครับพิธีกรที่ทำงานหนักขนาดนี้นะครับผมอยู่จนงานเลิก
ครับ ใช่ครับ
หาน้อยคนมากครับที่ทำงานได้ตั้งใจขนาดนี้
นี่ไม่ได้ไม่ ไม่ได้จะอยู่แค่งานเลิกอย่างเดียวนะครับจะช่วยเก็บงานด้วยนะครับ
ถูกต้องครับผม
ทำความสะอาดโต๊ะนะครับทำความสะอาดพื้นแล้วก็จะทำหมดเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพกันรวมถึงพี่ช่างกล้องด้วยนะครับผมต้องอยู่กับเขา
ครับ พี่พี่ก็ต้องอยู่นะครับพี่ไม่ไม่ใช่พี่จะลอยนวลนะครับพี่ก็ต้องอยู่เรา
ได้
โอเค
ไอ้หน้าเสีย
เสียงสั่น
หน้าเสียเสียหน้าเสียเสียไม่ต้องอยู่หรอกกลับพักผ่อนกลับพักผ่อน
โอเคโอเค
เออครับผมครับผม
เดี๋ยวแฟนคลับ
มาก็ดีใจแล้ว
เออเดี๋ยวแฟนคลับรอ
ครับ อืม
น่ารักนะวันนี้
เย่
อ่ะมวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจอ่ะมวยนี่ค่ะ
อ๋อ มวยตอนแรกเจอไงแล้ว
ลิตเต็มสิบ
แล้วก็ทักเป็นเซเลอร์มูนไง
ลิตเต็มสิบ
อะไรเรื่องอะไร
เสร็จแล้วเสร็จเขา
นี่
เต็มสิบให้สิบ เต็มเลยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
เต็มอ่ะ เดี๋ยวอยู่ต่อหน้าไง
<laughs> พี่แจ็คไป
สอง
โอ้โหลิโอ้โหให้เกียรติบ้าง
รอเล่นรอเล่น
แฟนคลับ
รอเล่น
ครับผม
รอแล้วไปแล้วค่ะ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
มาดูตอนบ่ายแล้ว ไปเลยเหรอไปเดียวน่าจะนิดเดียว
แต่ไม่ออกสื่อ
พี่แจ๊ค
แล้วก็ไปอีกรอบหนึ่ง
สามคน